สวัสดีครับผม Dslrshop นะครับวันนี้ผมมารีวิวตัวไฟ Y300S กับตัว 500 RGB นะครับผมทั้ง 2 ตัวเป็นไฟ LED นะครับผมตัว Y300S เนี่ยจะเป็นไฟ 2 สีคือสีส้มกับสีขาว หรือ 3,200 เคลวินถึง 5,600 เคลวินนะครับผม ตัวนี้เป็น 300 วัตต์ที่ให้กำลังไฟค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงเลยถ้าเทียบกับคุณภาพ วัสดุค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมด้านบนมีพัดลมระบายความร้อนนะฮะปุ่มปรับ control สามารถ control ได้ผ่านทางรีโมทแอปโทรศัพท์ แล้วก็ทางด้านหลังของเขาเลยนะครับผมมีจอบอกสถานะใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับผม ในเซ็ตก็จะมีถ้วย reflect มาให้นะครับมีชุด สำหรับเสียบร่ม แล้วเราตัวเมาส์เป็นเมาส์ Bowens สามารถใส่ softbox ได้หลายรูปแบบนะครับผม ทีนี้ตัว 500 RGB นะครับผม กำลังไฟของเขาจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้สว่างเท่ากับตัว 300นะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นเน้นไฟ RGB คือสามารถเปลี่ยนสีได้หลายสี เพราะฉะนั้นถ้าใช้สี main ก็คือสีขาวหรือสีเหลืองเนี่ยมันจะกำลังมันจะได้อยู่ประมาณแถวๆ150 วัตต์ มันจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะฮะแต่มันเพิ่มลูกเล่นให้กับงานเราได้เยอะนะครับผมนะฮะว่าหน้าตาคล้ายๆกันครับผมนะฮะด้านหลังก็มีปุ่มปรับเหมือนกันนะฮะเมาส์เป็นเมาส์ Bowens เหมือนกัน สามารถใส่ อุปกรณ์ตกแต่งแสงได้หลายชนิด เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูตอนหลังนะครับผมตัวนี้ก็สามารถ control ผ่านทางแอปโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะสักครู่เดี๋ยวผมจะลองแสงให้ดูพร้อมกับลองเปิดแอปให้ดูนะครับผมทีนี้เรามาเทียบแสงกันนะครับผมด้วยตัว เราเอาตัว ET 300นะครับผมมาเทียบกับตัว Y 300S นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดตัว ET 300 300 วัตต์ก่อนนะครับ โอเคนะครับผมแสงก็ประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็นตัว Y 300S นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว Y 300S เนี่ยค่อนข้างจะแรงกว่า ET 300 อยู่พอสมควรนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปิดนะครับทีละตัว ครับผม ก็จะแรงกว่าอยู่พอสมควรนะครับผมคราวนี้เรามาดูตัว 500 RGB นะครับผมซึ่ง 500 RGB เนี่ย มันไม่ได้เน้นแสงสีขาวนะครับผมมันจะเน้น RGB เพราะฉะนั้นกำลังไฟในการใช้งานแสงสีขาวของเขาจะน้อยกว่าค่อนข้างเยอะนะครับถ้าต้องการที่จะใช้งานในเรื่องของการให้แสงจริงเนี่ยตัว 300S เนี่ย จะค่อนข้างดีกว่าแต่ถ้าต้องการความหลากหลายเนี่ยก็จะสามารถใช้ตัว RGB ได้นะครับผม การใช้งานนะครับก็เราสามารถปรับผ่านทาง Application ได้เลยนะครับผม หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเขาจะในคู่มือเขาจะมีแอปให้โหลดนะครับ ใช้งานง่าย เดี๋ยวเราลองปรับตัว เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว Y300S ก่อนนะครับผมก็จะมีสามารถปรับค่าสีได้เลยนะครับผม 4,000K 5,600 ปรับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมปรับกำลังไฟได้นะครับผม ครับผม ก็คือใช้งานง่ายครับแต่ว่าแอปเขาเป็นเมนูเป็นภาษาจีนนิดนึงแต่ว่าการใช้งานจริงไม่ได้ยากมากนะครับผมต่อไปเรามาดูตัว RGB นะครับการ control RGB ก็แอปตัวเดียวกันครับผมแล้วเราก็ add ไฟ เปลี่ยนเป็นตัว RGB นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถ ตัวด้านล่างเป็นกำลังไฟนะครับผม เพิ่มเป็น100เราจะปรับค่าเคลวินจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม หรือถ้าเราต้องการ เป็นโหมดเลือกสีได้อิสระเลยเราก็สามารถจิ้มสีได้เลยนะครับนะ จิ้มสี คือใช้งานง่ายมากนะครับผมปรับกำลังไฟได้สังเกตดูว่าตัวนี้มันจะค่อนข้างละเอียดในเรื่องของเฉดสีนะครับเราสามารถ control ได้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ light mod ตัวแบบอื่นให้ดูนะครับ
สำหรับหัวปรับแสงตัวนี้นะครับเราสามารถใส่แทนตัว softbox ได้เลยนะครับเป็น mount Bowen เพราะฉะนั้นเราจะใส่กับไฟอะไรก็ได้นะครับที่เป็น mount Bowen นะฮะลักษณะก็จะเป็นเลนส์นะครับที่จะบีบแสงให้เป็นวงกลมโดยมี option เป็นแผ่นโลหะนะครับถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ยตรงโลหะข้างบนเนี่ยมันจะเจาะรูไว้เราสามารถ ปรับรูปแบบของแสงให้เป็น รูปแบบต่างๆได้เช่นดอกไม้หัวใจหรือเงาจากหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยจะเพิ่มลูกเล่นของแสงได้นะครับเป็นตัวตกแต่งช่วยสำหรับตัวแผ่นโลหะที่ให้มาตัวนี้จะมีอยู่34แบบนะครับผม พร้อมกับเจลสีสำหรับคนที่ใช้ไฟที่ไม่ใช่ RGB เป็นไฟแสงสีขาวนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้พร้อมกับเจลสีได้ และตัวแผ่นตัวนี้นะครับผมเราสามารถใส่ซ้อนกันได้นะครับผม สนใจยังไงทักแชทได้เลยนะครับผม Dslrshop นะครับขอบคุณมากครับ